สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ World ยี่สิบสี่ หมุนให้ทันโลกนะครับกับผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณครับ คุณผู้ชมครับเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมวัดนะครับในอำเภอบ้านโป่งเนี่ยนะครับในเขตของวัดที่เป็นวัดมอญแท้ๆเลยนะครับจำนวนหลายวัดด้วยกันนะครับแต่ในวันนี้นะครับเราก็ศึกษาในประเด็นเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับนั่นคือวัฒนธรรมของชนชาวมอญที่เป็นชาวมอญที่อยู่ในประเทศไทยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมเลยพาคุณผู้ชมครับมาชมที่พิพิธภัณฑ์วัดม่วงครับก็มาพร้อมกับท่านอาจารย์สัจจาแล้วก็คุณคมสันแล้วครับเหมือนเดิมครับวันนี้ครับคงจะไปชมกันนะฮะชมอะไรกันดีครับที่พิพิธภัณฑ์นี้
ในพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วงของเรานะครับ
ครับ
มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับประวัติของชาวมอญ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อครั้งอพยพเข้ามาถึงกับถึงเจ็ด
อืม
เจ็ดครั้งเจ็ดหนนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องราวมีศิลปะวัตถุที่เป็นของโบราณนะครับอย่างเช่น
เจ็ดครั้งครับ
คัมภีร์
อืม
ซึ่งจานบนงาช้าง
โอ้ครับ
นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์
จารึกบนงาช้างเลยครับ
ใช่ฮะ เป็นภาษามอญนะครับแล้วก็ยังมีเครื่องที่เป็น
ครับ
เครื่องปั้นดินเผาโบราณและตลอดจนว่ามีเรื่องราวผ้าห่อคัมภีร์ที่เป็นลวดลายพื้นบ้าน
ครับ อืม โอ้ครับ
ที่ มีมา เนิ่นนานในชุมชนนะครับ
อ่าเห็นอาจารย์บอกจะมา ดูผ้าด้วยที่นี่ก็มีผ้าด้วย
ใช่ค่ะเอ่อบริเวณข้างๆเนี่ยค่ะเขาจะมีศูนย์ทอผ้ามืออะค่ะผ้ามือของไทยมอญนะคะ
ครับ อืม
วันนี้ก็กะว่าจะมาอุดหนุนไปสักสองชิ้นน่ะค่ะเอ่อเผื่อว่าจะได้มาใส่ร่วมกับงานประเพณีครั้งหน้าอยากแบบทำตัวกลมกลืนน่ะค่ะ
อื มครับ อืม อ่าครั้งหน้ามาก็ใส่แบบมอญมาเลยได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่นอกจากเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงออกถึง
<chuckles> ใช่ค่ะ
เอกลักษณ์ของชนชาวมอญในประเทศไทยแล้วก็ยังมีของที่ระลึก
ค่ะ
สามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยโอ้โหดีจังเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์กันดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เชิญครับ
ไป
เชิญค่ะ
เชิญครับ
ครับในตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณพี่สะอางพรหมอินทร์นะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นเกอระอาว
อ๋อ ครับวันนี้แหมมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ รู้สึกว่าผมมีของเก่าแก่โบราณมากมายเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่คุณพี่ดูแลอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดม่วง
อืมเป็นยังไงครับพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน
เป็น อ่าเป็นแห่งแรกในประเทศไทยค่ะ
ครับ
อ่า
เขาทำอะไรถึงเรียกว่าพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน
ก็มีของ ก็ของมีของเก่าๆเยอะค่ะมีคัมภีร์งาช้างคัมภีร์เงินพิณทอง
ครับ อืมโอ้โห
แล้วมีของใช้ของมอญค่ะ
ครับ อ่า ของมอญตั้งแต่สมัย
ของมอญ ในสมัยน่าจะเป็น อ่า รัชกาล ที่หนึ่งมั้งคะพระนเรศวรพระนเรศวร
ครับ อ๋อนเรศวรเลยโอ้เก่าแก่ย้อนกลับไปถึงท่านพระมหาเถรคันช่องที่เรารู้จักกันว่าเป็น
ค่ะนเรศวรค่ะ ใช่ค่ะ
อาอาจารย์ของชนชาวมอญทั้งปวงที่เข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมครับ
คงจะอย่างนั้นนะคะ
ก็จะอย่างนั้นนะครับครับ
ค่ะ
แล้วคราวนี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังของผมเนี่ยนะครับ พี่สะอางได้สะสมในพิพิธภัณฑ์ คือพิพิธภัณฑ์สะสมเนี่ยพี่สะอางคนดูแล
สะสม เป็นคนดูแลค่ะสะสมนี่เป็นอาจารย์พระครูธรรมิทักษ์
ครับ ครับ อืม
ที่เป็นอาจารย์วัดม่วงค่ะ
ครับ
มาสะสมมาแล้วก็มี คณะนักศึกษามาจากมหาศิลปากร
ครับ
มาออกพื้นที่แล้วก็
อืม
อาจารย์สะสมไว้ของมากมายแล้วก็ อาจารย์ศรีศักดิ์ มาแล้วก็
อาจารย์ศรีศักดิ์วาริโภคมนะครับ
ศรีศักดิ์ว่าใช่ให้มาดู
ครับ
ให้มาดูของแล้วก็จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาของเยอะมากค่ะ
อืม ครับ อันนี้มีรูปภาพประกอบด้วย
ค่ะ
เช่นอันแรกนะครับ
ค่ะ
คุณพี่สะอางลองลองเล่าให้เราฟังนะครับ ว่าแต่ละจุดนั้นทำอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง จุดนี้เป็นต้น
อันอันนี้เป็นของอ่า ได้จากแม่น้ำแม่กลองอันนี้นะคะเขา
ครับ
อ่าไปงมมาแล้วก็ เขาให้มาค่ะ
อืม
ตรงนี้
งมในแม่น้ำแม่กลอง
แม่น้ำกลองใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ของ
ของชาวบ้านมางมแล้วก็แม่น้ำกลองก็ให้มา
ของที่เห็นนี่อาจจะเก่าแก่กว่า สมัยโบราณอีก เพราะว่าชุมชนอาจจะอยู่ในแม่น้ำนี้มาก่อน
คงแค่อย่างนั้นแล้วมั้งคะเพราะว่ามัน
ครับอืม
<laughs> ก็ได้ไป
เออ
ค่ะ
นะครับ อาจารย์ อาจารย์
อาจารย์
ได้เคยเห็นเป็นไงบ้างครับตรงนี้
อืมคือโดยโดยโดยความโดยความเก่าแก่ของภูมิภาคเนี้ยค่ะ
ครับ
มัน ย้อนไปตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เป็นไปได้ที่ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ต่างๆก็จะถูกค้นพบแล้วก็ถูกนำมาเก็บเอาไว้อะค่ะ
ครับ คือ คือยุคก่อนที่มีประวัติศาสตร์คือยุค ห้าพัน ปีไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะคือ
อ่า มีคนอยู่อาศัย
ใช่ค่ะทีนี้อันถ้าต้องการที่จะเป็นข้อมูลเชิงลึกของพื้นที่จริงก็ต้องแนะนำพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรีซึ่งตรงนั้นจะให้ประวัติความเป็นมาที่ที่เป็นมุมกว้างแต่พอมามุมนี้ปุ๊บก็จะเป็นเรื่องของชาติมอญชาชาวมอญนะคะอยากให้ดูภาพเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นหงส์ในพุทธทำนายนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเมืองหงสาวดีที่ที่มาแล้วก็จะสังเกตอย่างหนึ่งว่าหงส์ก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของของชาวมอญด้วยค่ะ
อืม อืม ครับ อืม พื้นบ้านอ่า ครับ อืม ครับ อืม ครับ พระพุทธองค์ได้ ทอดพระเนตรเห็นหงส์แล้วก็บอกว่าตอนนี้ตรงเนี้ยตอนนั้นอาจจะเป็นที่เวิ้งว้างว่างเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีเมืองเมื่อสองพันห้าร้อย
ค่ะ
กว่าปีมาแล้ว ก็ได้ทำนายไว้ว่าต่อไปตรงนี้จะเป็นเมือง
ค่ะ
เป็นเมืองใหญ่มีชื่อว่าหงสาวดีนั่นเองนะครับโอ้โหนี่หงสาวดีก็คือตำนานของชาวมอญเลยใช่ไหมครับ
หงสาวดี
ค่ะ
ครับเป็นเมืองแห่งแห่งหงส์
ค่ะ
นะ
จริงๆในนี้มีอีกเยอะนะคะเดี๋ยวเราลองให้ไปชมกันดูดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ได้ครับเชิญเชิญคุณพี่สะอางนำเลยครับ โอ้ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าคัมภีร์นะครับซึ่งเป็นที่เก็บความรู้ของคนสมัยก่อนสมัยโบราณเนี่ยนะครับอันนี้เป็นยังไงบ้างครับเห็นบอกทำจากงาช้างก็มี
ค่ะอันนี้ก็ปีงาช้างค่ะ
ครับ
เป็นภาษามอญลงรัก แล้วก็อันนี้คัมภีร์เงิน
ครับ
เป็นภาษามอญสมัยโบราณ
ครับ
ค่ะ
ก็มีทั้งสลักบนใบลาน
ภาษา โบราณค่ะ
บนเงิน
ค่ะ
แล้วก็บนงาช้าง
ค่ะ
โอ้โหแล้วแล้วปัจจุบันนี้มีคนอ่านได้ออกไหมครับ
ก็มีอ่านออกอยู่พระค่ะพระอ่านออกค่ะ
ครับ พระก็เรียนภาษามอญด้วยนะครับ
ค่ะพระพระเรียนสะพร
ครับแล้วทางนั้นถัดไปเป็นอะไรครับ อันนี้คืออันนี้นะฮะ
อันนี้จะกลับเป็นมุกอันนี้เขาเรียก มะขามเป็นคัมภีร์มะขาม
อืม ครับ
อันนี้ค่ะ
คัมภีร์มะขาม
อ่าเขาเขาเขาเรียกเป็นคัมภีร์ ตัวอักษรเป็นมะขามตัวอักษรค่ะ
อ๋อตัวอักษรเหมือนกับฟอนต์เนี่ยนะฮะ
อ่า
ฟอนต์เป็นภาษาภาษามอญเหมือนกันแต่ว่ารูปแบบคล้ายๆมะขาม
อ่า ภาษามอญ คือแบบมะขามค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อืม ครับโอ้โหเรียกว่าคัมภีร์นี่ก็คือคัมภีร์ทางพุทธศาสนาพระไตรปิฎกอะไรประมาณนั้น
ค่ะ อ่าทุกศาสนาค่ะ
ครับ ครับ อันนี้แหละครับ
อันนี้ ที่ที่จะจานคัมภีร์ค่ะ
อืม
ที่จานคัมภีร์ค่ะ
อ๋อ ที่จะที่เก็บสาร
เจ็ก
ที่
คัมภีร์ใช่ไหมฮะ
จาน
จานใบลาน
จาน
จาน
จานคัมภีร์
นะครับที่จานเวลาเวลาคือเหมือน
อ๋อเขียนลงไป
เวลาเขียนลงไปค่ะ
กับสมุดเขียนนะสมุด
เขียนเสร็จก็เย็บเข้าเล่ม
โต๊ะ
ค่ะ
โต๊ะนั่งเขียนนะอาจารย์
โต๊ะโต๊ะเขียนคัมภีร์
อืม ครับครับ
ค่ะ
โอ้โหคนเศร้าฮะ
ในคัมภีร์อาจารย์มันยังมีมีเรื่องราวบอกศักราชที่จาน
อืม
ยังมีบอกวันเดือนปีแล้วก็ยังบอกว่าในคัมภีร์อาจจะมีทั้งทศชาติมีทั้งพุทธประวัติที่เป็นภาษามอญยังมีตำรายาด้วย
ครับ อืม โอ้มีตำรายาเก็บไว้ในคัมภีร์เหมือนกัน
ใช่ครับใน ในคัมภีร์มอญมีหมด
อ๋อไม่ใช่ศาสนาก็มีเก็บไว้
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอืมมีอะไรบ้างครับอาจารย์นี้ก็เป็น
มี มีทั้งอาจจะมีทั้งตำรายาตำราดู
ครับ
ตำรา ดูลักษณะของช้างลักษณะของม้าในในคัมภีร์มอญก็มีเหมือนกันครับ
ครับ อืม แล้วเรื่องน่าสนใจก็คือบางในคัมภีร์ที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะครับ
ครับเป็นกระดาษ
มีรูปประกอบอะ
ใช่ครับเขา
มีรูปภาพด้วย
เป็นฝีมือของคนโบราณที่
อ่า
งดงามมากครับ
คือสมัยนี้เขาเรียกถ้าญี่ปุ่นเขาเรียกว่าแอนิเมะอะนะ
ใช่ฮะเพราะ
ภาษาฝรั่งเรียกว่าการ์ตูนคนไทยก็มีประกอบภาพด้วย
สมุดสม สมุดไทยดำใช่ไหมฮะ
ครับ
จะเขียนไปบนกระดาษ
อืม
สมุดไทยดำครับ
ครับสวยมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าอันนี้เก่าแก่แล้วแค่ไหนครับเนี่ยที่มีรูปประกอบ
อันนี้ก็ อยู่เป็นเป็นสมบัติวัดค่ะไม่ทราบว่า
ครับ
ขณะอยู่กี่ปีไม่ทราบค่ะ
กี่สิบปีกี่ร้อยปีมาแล้วนะฮะอาจจะเป็นร้อยปีขึ้นไปนะ
ห้าปีร้อยปีแต่เป็น
ใช่ใช่
ครับ
เป็นสมบัติวัด
ครับ
อืม
ยังมีตู้พระธรรม
อ๋อมีตู้ด้วย
อ่าใช่ครับเป็นตู้
ตู้พระไตรปิฎกนะฮะตู้พระธรรมนะครับเก็บใส่ตู้
ใช่ครับใช่ตู้ตู้พระไตรปิฎกฮะ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ครับแล้วตู้นี้เอาไว้ที่ไหนครับเนี่ย
ตู้นี้ก็ส่วนมาก
หอไตร
อยู่ที่วัดนะ
อยู่บนวัดอยู่บนคนมอญส่วนมากจะสร้างตู้พระไตรปิฎกบนหอสวดมนต์
อยู่ที่วัด ครับ
อ่าซึ่งเอกลักษณ์ก็จะ ต่างๆกันเนาะบางคนบางคนได้ไว้ที่หอไตร
อืม เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยหอไตรเนี่ยเขาต้องเก็บไว้ในกลางน้ำ
ใช่ครับยังมี
กลางน้ำเลยอืม
ใช่ครับวัดมอญในชุมชนก็ยังมีอยู่ครับ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าป้องกันปลวกไง <laughs> ปลวกก็ขึ้นไปไม่ได้นะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็ปลอดภัยด้วยนะครับจากภัยพิบัติต่างๆไฟไหม้เนี่ย ก็มีน้ำมาดับไฟได้
ใช่
ครับ
ยังมีผ้าห่อคัมภีร์อีกครับอาจารย์
โอ้ผ้าห่อคัมภีร์
ผ้าห่อคัมภีร์ที่เป็นฝีมือชาวบ้าน
โอ้คิดถึงหนังจีนลงภายในเลยเขาต้องห่อคัมภีร์เอาไว้
ถ้าอันนั้นอันนั้น
มิดชิดใช่ไหม
อันนั้นอาจารย์ต้องไปชมครับ
ต้องไปดูผ้าห่อคัมภีร์กัน
ให้ให้ให้ป้าอัง
ครับเชิญเลยครับ
นำชม
และอันนี้คือ
ผ้าห่อคัมภีร์ค่ะ
โอ้ผ้าห่อคัมภีร์
ค่ะ ค่ะข้างข้างในมีไม้ไผ่
ฮะ ครับ
ค่ะแล้วก็เย็บเย็บด้วยมือค่ะ
อืม
เขากลัวคัมภีร์จะหักอันนี้ค่ะ
ครับเพราะคัมภีร์ทำด้วยใบลานใช่ไหมฮะ
ค่ะ บนทำไมลานค่ะ
บางทีเนี่ยต้องหาอะไรมาห่อเก็บแข็งๆหน่อย
ห่อ ค่ะ
ก็ใช้
ไม้ไผ่ข้างใน
ไม้ไผ่สอนศาสตร์เอาไว้
ค่ะ
ค่ะแต่สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนอกจากตัวคัมภีร์ที่อยู่ข้างในแล้วนะคะ
นะครับ ครับ
ดูตัวผ้าห่อสิคะไม่ใช่ผ้าธรรมดามีลวดลายมีการปักถักทอซึ่งเป็นลายที่เป็นเอกลักษณ์อะค่ะ
อืม ครับ อืม ครับเป็นลายที่อาจจะประสานมาจากไม้ไผ่ด้วย
ใน <laughs> ค่ะซึ่งดูแล้วมันน่าจะสืบทอดและเก็บรักษาเอาไว้มากๆเลยนะคะ
อืมครับผมลายพวกนี้คงต้องอนุรักษ์ไว้นะครับเป็นลายเลขาคณิตเนี่ยนะฮะลายทางเลขาคณิตเหมือนกัน
อืม
อันนี้น่าจะเป็นลายลักษณะลายลุนตยานะครับอาจารย์
ครับ อืม
ลายลุนตยาที่ว่าพม่ามาทำเป็นลายผ้าประจำชาติของพม่า
นี่ปัก อันนี้อัน
อ๋อ
ปัจจุบัน
นี้จะเป็นเป็นเจดีย์อันนี้
ครับครับ อันนี้เป็นลายเจดีย์ด้วยอืม
ค่ะลายลายลายเจดีย์ค่ะ
ครับ
ผ้าห่อ
มีลายที่หลากหลายนะนี่เป็นลายดูเพลินๆเหมือนเครื่องบินเหมือนกันนะเนี่ย มีเครื่องบินด้วย
เป็นนกนะเป็นนก
อันนี้อาจจะทันสมัยขึ้นจริงๆลายลายนก
ค่ะ
แต่ถ้าเราดูเพลินๆอ๋อเหมือนเครื่องบินจังเลยนะฮะ ครับ
ส่วนใหญ่น่าจะปักมือนะคะป้า
ปักมือค่ะใช้ใช้ปักมือ
ค่ะ
อืม อันนี้อืม ครับเอ๊ะในในทางภาคกลางนี่จะไม่ค่อยมีแบบนี้นะที่เก็บแล้วมีผ้าห่อคัมภีร์แบบแบบของมอญเป็นเอกลักษณ์ไหมครับ
ค่ะ ถือว่ามันเป็นของที่ทรงคุณค่าเหมือนที่เราคุยกันว่าพอทำเสร็จแล้วไปไว้ที่วัดถูกไหมคะเก็บไว้ในหอไตรซึ่งหอไตรก็จะต้องรายล้อมไปด้วยน้ำ
ครับ อืม ครับ
ที่เนี่ยยังมีให้ดูนะคะอยู่ที่วัดอะไรนะคะวัดตาลใช่ไหมคะ
วัดโพโสภาราม
เออวัดโพโสโสภารามซึ่งลักษณะหอไตรที่มีน้ำล้อมรอบอ่ะก็ยังมีอยู่อะค่ะ
ครับ อืมใช่ครับเรียกว่ากันปลวกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พระไตรปิฎกแล้วก็มันคัมภีร์ต่างๆอรรถกถาต่างๆก็จะถูกรักษาไว้อย่างดี
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ ครับอันนี้ก็เหมือนกันนี่
อีก
อันนี้ก็
เป็นผ้าเหมือนกัน
อันนี้อันนี้เกิดจากความศรัทธานะอาจารย์ครับ อย่างคนมอญเนี่ยศรัทธาในพระศาสนาเวลาเทศกาลงานบุญ
ครับ
ก็อาจจะเป็นเจ้าภาพกันเทศมหาชาติ
อืม ครับ
ก็จะสร้าง ผ้าห่อคัมภีร์หรือผ้าห่อใบลานเนี่ย
อืม ครับ
ถวายให้พระคุณเจ้าท่านเลย
อืมก็อุทิศให้
ใช่ใช่ครับใช่
นะครับพระคุณเจ้าก็จะมีผ้าอันใหม่เอามาห่อคัมภีร์ด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่แล้วเป็นการรักษาซึ่ง
อืม คือเหมือนเราซื้อหนังสือในปัจจุบันนี้เราก็ต้องมีการห่อปก
ใช่ใช่ครับใช่ครับลักษณะเดียวกัน
ใช่ไหม <coughs> พลาสติกอะไรมาห่อปกให้เรียบร้อยอันนี้ก็เหมือนกันในสมัยโบราณพระท่านก็ใช้ ใช้อะไรใช้ใบลงใบลานเนี่ย
อาจารย์จะสังเกต
อ่านก็ต้องเก็บไว้ในนี้ครับ
อาจารย์จะสังเกตผ้านี้ผ้าพื้นพื้นแบบนี้มันน่าจะมาจากอินเดีย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าลายผ้าโบราณมาก
อืม
ซึ่งยุคก่อนก็ คนคนมอญเราต้องบอกว่าความศรัทธาอะไรที่ดีที่สุดก็มักจะไปไว้ที่วัด
ครับ ครับ
มันก็เลย
อันนี้ก็คือเป็นผ้าที่ยังไงครับผ้าของอินเดียเลยโอ้
ค่ะ ผ้าอินเดียค่ะ ค่ะของอินเดีย
โหลายอย่างนี้ คนอินเดียจะบอกโอ้โหฉันทำมาเป็นหลายร้อยปีมาแล้วนะ
อ่าใช่
อืม สมัยปัจจุบันก็อาจจะไม่มีแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้แหละครับอันนี้เป็นผ้าของที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นผ้ามาจากอินเดียเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ
อินเดียเหมือนกันนะฮะ
ค่ะเหมือนกันค่ะ
ลวดลายที่สวยงามนะครับ
เป็นผ้า รองอาสนะ
อืม
ผ้าอาสนะ
อันนี้ผ้ารองนั่งพระพระพระภิกษุนะครับ
รองนั่งของพระ อาสนะ
ครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับสวยงามจริงๆสวยมากๆคืออะไรครับ
เป็นค่ะ นะคะ ธรรมาสน์มอญค่ะ
ธรรมาสน์ของมอญเลยนะครับ
ของมอญค่ะ ให้พระขึ้นไปเทศ
อืม
พระ
คือเราเห็นใน ภาคกลางหรือภาคไหนๆก็ไม่สวยขนาดนี้ ที่นี่เขาบอกที่นี่มีที่เดียวด้วย
ค่ะ
ครับ
ที่อื่นยังยังไม่เห็นเลยค่ะค่ะ
ครับใช่ครับผมผมก็เพิ่งเห็นที่นี่นะ
ค่ะ ค่ะ
สวยงามมากแล้วก็สลักสลาวเนี่ยงดงามจริงๆครับที่ไปดูที่ที่พม่าที่มอญ
ค่ะ
ที่ย่างกุ้งอะไรยังมีอยู่ไหมครับเนี่ย
ไม่เห็นเอาไปแล้วไม่เห็นแล้วก็อันนี้ถอดเป็นชิ้นๆมาจากโน่นเลยของมอญ
อ่า อืมครับครับ
ถอดเป็นชิ้น
จากการอพยพของมอญที่มาประเทศไทยในเก้าระลอกด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะมีการถ่ายทอดวัฒนธรรมอารยธรรมต่างๆรวมถึงข้าวของที่ตอนนี้ที่มอญอาจจะไม่มีมาอยู่ที่ประเทศไทยแทนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับโอ้โหนี่สวยงามจริงๆครับแต่ก็จะทำอะไรครับให้พระขึ้นไปเทศน์
พระเคยมีเทศ
ครับ
ตอนมีเทศมหาชาติอะไรเนี่ย
ครับ
เปิดข้าง
อืม มีประตูเปิดแล้วก็
โบ
ขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ขึ้นไปค่ะ
โอ้โหธรรมาสน์ที่สวยงดงามมากขึ้นกับศรัทธาจริงๆนะครับก็ต้องศรัทธาในพระศาสนามากๆถึงได้สร้างออกมาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับไม่ทราบว่าสมัยก่อน
มา
ตอนที่ยังไม่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นี่ได้ใช้ในวัดไหมครับ
ไม่ไม่ได้ใช้เอามาแล้วมาเก็บไว้ค่ะ
เก็บไว้ก่อนนะครับอืม
เก็บไปแล้วมาใช้เป็นพิพิธภัณฑ์
ครับ ครับสวยจริงๆครับคุณผู้ชมขอให้ซูมก็ดูชัดๆเลยนะครับ ครับตรงจุดๆนี้นะครับจะเป็นแผนที่ที่แสดงนะครับให้เห็นว่าเส้นทางอพยพของชาวมอญที่เข้ามาอยู่ประเทศไทยนะครับมากันตั้งเก้าระลอกด้วยกันนะครับแล้วตั้งแต่สมัยหลายร้อยปีมาแล้วทีเดียวนะครับเริ่มตั้งแต่ระลอกแรกเลยนะครับระลอกที่หนึ่งเนี่ยนะครับพี่คมสันครับมาจากสมัยพระเจ้าตะเบงชเวตี้เลย
ครับสมัยนั้นก็น่าจะยุคนั้นน่าจะคนมอญจะอยู่ในกรุงศรีอยุธยาเยอะ
ครับ
น่าจะเป็นยุคนั้น
ครับ
เขายังมีเรื่องราวของคนมอญทางนั้นอยู่นะครับ
ครับสมัยนั้นพระเจ้าตะเบงชเวตี้ตีเมาะตะมะแตกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ชาวมอญก็เลยอพยพมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารที่กรุงศรีอยุธยา
ใช่ครับ
ระหว่างนั้นก็อาจจะมาแวะด่านเจดีย์สามองค์กาญจนบุรีก็ว่าไปลงถึงแตกกระเจิงไปถึงเชียงใหม่ก็มีนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละครับระลอกที่สองครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นี่เป็นระลอกที่สมเด็จพระนเรศวร
ใช่ครับ
เข้าไปตีกรุงหงสาวดีแตกเห็นไหมหงสาวดีก็เลยต้อง พระเจ้านันทุเลงก็ ตอนนั้นพระเจ้าพระนเรศวรก็ประกาศเอกราช ใช่ไหมฮะประกาศเอกราชแล้วก็ดึงเอาคนหัวเมืองมอญย้ายมาตั้งรกรากบ้านเมืองที่ กรุงศรีอยุธยา
ยุคนั้นน่าจะเป็นยุคของบ้านม่วง
อ๋อบ้านม่วงด้วยครับ
ยุคบ้านม่วงก็ ทุกคนคาดเพราะด้วยสำเนียงภาษาพูดภาษา
ครับ
พูดคุยกันของคนบ้านม่วงความเก่าและความโบราณนั้นยุคนั้นน่าจะเป็นยุคพระนเรศวร
ครับ
ซึ่งยังมีหลงเหลือชาวบ้านม่วงที่เป็นเวลาพูดการพูดคุยสำเนียงจะไม่เหมือนคนมอญที่อื่น
อ๋อ ครับ
ซึ่งก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง
ในยุคนั้นก็ พระมหาเถรคันช่อง
ใช่ครับใช่
ก็เป็น หัวหน้าของพระสงฆ์ที่อพยพจากเมืองมอญมาอยู่กรุงศรีอยุธยาด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ลำดับถัดมาครับระลอกที่สองครับระลอกที่สามแล้วนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ครับ
ครับผม
ระลอกนี้คือ
ก็น่าจะ
ระลอกที่สาม
สมัยอยุธยาตอนปลายมั้งครับ
อยุธยาหลังจากที่ตองอูล่มสลายลงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ยักษ์ไข่มาตีเมืองหงสาวดีแตก มอญก็อพยพมาอยู่ที่
ยุคนั้นจะ
ยุคนั้นมากรุงศรีอยุธยาแต่ว่าส่วนใหญ่จะมาอยู่ที่
บ้านโป่งโพธารามนะครับราชบุรีครับ
ราชบุรี ใช่ยุคนี้นี่เองนะครับ
ยุคนั้นน่าจะเป็นยุคของ เจ้าพญารามันเจ็ดหัวเมือง
อ๋อครับครับ
ครับยุคนั้นมอญบ้านโป่งโพธารามก็จะ มีกลุ่มก้อนที่หนาแน่นขึ้นมากขึ้นก็จะเป็นจะเป็นเรื่องของลูกหลานพญารามันเจ็ดหัวเมืองซึ่งมีเพโตคือวัดคงคาเป็นศูนย์กลาง
อืมครับ ครับ อืม
อย่างตรงนครชุมก็มีวัดใหญ่เป็นศูนย์กลางเป็นต้นครับ
ครับ เรียกว่ามาตั้งรกรากเนี่ยราชบุรีเลยก็คือลุ่มแม่น้ำแม่กลองบ้านโป่งโพธารามที่เรายืนอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์ครับ
เอาละครับถัดมาระลอกที่สี่ครับโอ้โหมาหลายระลอกจริงๆครับระลอกที่สี่ก็คือ สมเด็จพระเจ้าสุทโธธรรมราชาแห่งอังวะ มาราชาภิเษกที่หงสาวดี แต่มอญไม่พอใจ
อืม
เพราะว่าหงสาวดีเป็นเมืองของมอญ นะครับก็เลยกบฏที่นั่นพม่าปราบปรามอย่างหนัก
ใช่
ก็เลยอพยพอีกระลอกหนึ่งแล้วคราวนี้อพยพมาทางเมาะลำเลิงลานเจดีย์สามองค์มาที่เมืองกาญจนบุรี แทนที่จะมาเข้าราชบุรีมากนะอันนี้มากาญจนบุรีแทน
เส้นทางนี้น่าจะเป็นแถวแถว สังขละ
ครับ
บ้างบางส่วนนะครับที่เป็นชุมชนโบราณนะฮะ
อื ม ครับ
แถวแถวอ่าไซโยกน่าจะเป็นส่วนนั้นฮะ
อ๋อแถวสังขะที่ทุกวันนี้ก็มีวัดหลวงพ่ออุตตมะอะไรเนี่ยนะฮะ
อันนั้นน่าจะระลอกหลังกว่า
ใกล้ๆกันระลอกหลังกว่าแต่ว่าก็ก็มาทางนี้นี่แหละน่าจะมาทางนี้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเส้นเดียวเส้นทางเดียวกัน
นะครับต่อมาระลอกที่ห้านะครับระลอกที่ห้านี่สมัยพระเจ้าปะเยราชวงศ์ตองอูเหมือนกัน
ครับ
มอญที่เมืองมอตมะมอตมะก็เป็นเมืองใหญ่ของของมอญ ก่อการกบฏขึ้นมาเหมือนกันคนมอญก็โดนปราบปรามก็เลยหนีออกมาหนีไปที่ไหนกาญจนบุรีมาราชบุรี
นนทบุรีแล้วก็ปทุมธานียุคนี้น่าจะเป็นสมัยต้น
นนทบุรี อ๋อครับ
ต้นรัตนโกสินทร์นะครับอย่างมอญสามโคกส่วนมากจะ
ครับ อืม
หนาแน่นกันช่วงนี้
ก็มาอยู่แถวนี้คนมอญก็มาอยู่แถวปทุมธานีนี่มากขึ้นนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ข่าวนี้ สองพันสามร้อย นะครับ สองพันสามร้อย ก็คือปลาย กรุงศรีอยุธยาจะแตกแล้วนะครับ ข่าวนี้มาเหมือนกันราชวงศ์ตองอูมอญตั้งอาณาจักรได้และตีกรุงอังวะแตก พระเจ้าอลองยาสถาปนาราชวงศ์ใหม่มาตีหงสาวดีอีกรอบหนึ่งคราวนี้มาตีอีกแล้วนะพระเจ้าอังวะมาตีหงสาวดีตีมอตมะคนมอญก็หนีมาทวายมานนทบุรีเลยนะครับบางส่วนไปเชียงใหม่ไปตากก็มีตากก็มีชุมชนมอญเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับมีวัดมอญด้วยมีวัดมอญด้วยที่
อืม อ๋อครับแล้วเชียงใหม่มีไหมฮะ
เชียงใหม่ก็มีวัดมอญนะชุมชนมอญหนองดูลำพูนเชียงใหม่ก็อยู่ใกล้เคียงกัน
มีเหมือนกัน ครับ อ๋อครับ
แต่ว่าเป็นชุมชนมอญโบราณมาก่อน
ยุคนั้นก็ ครับยุคนั้นก็ย้ายมาตรงนี้เลยนะเพราะว่าก็แน่นอนภัยสงครามนะครับเราคิดถึงปัจจุบันนี้ซีเรียเห็นไหมรบกันคนซีเรียออกนอกประเทศเป็นล้านแล้วคราวนี้นะครับเพราะว่าหนีสงครามนั่นเองนะครับ ต่อมาระลอกที่เจ็ดสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับ
ใช่ครับ
มอญที่ย่างกุ้งก่อการกบฏอีก พม่าก็ให้อาแซวุ่นกี้ปราบกบฏโอ้อาแซวุ่นกี้เป็นนักรบที่เก่งมากของพม่าเลยใช่ไหมครับ เขาก็มาเผาเมืองย่างกุ้งโอ้โหระเนระนาดหมด ก็เลยต้องอพยพหนีกันมาใหญ่เลยคราวนี้ มาถึงกรุงศรีอยุธยาอีกระลอกหนึ่งมาถึงฐานเจดีย์สามองค์ด้วยนะครับ นี่กรุงธนบุรีนะฮะ ส่วนระลอกที่แปดสมัยพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ
อันนี้ชัดเจนขึ้นนะครับอันนี้ชัดเจนขึ้น
ครับ ครับ ก็คือรัชกาลที่หนึ่งไปตีทวาย
ใช่
นะตีทวายตีแตก พม่ายึดได้เราเราเรายึดได้ แต่ พม่าก็มาตีกลับไปอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นคนมอญที่ทวายก็อพยพมากาญจนบุรี ราชบุรีไปที่กรุงเทพก็มี
อย่างวัด วัดมอญแถวเจริญพาสก็ยังมีอยู่
อ๋อครับครับ
ชุมชนมอญเจริญพาส
ก็ไปอยู่ที่กรุงธนบุรีนั่นเองหรือกรุงเทพ
ใช่ฮะฝั่งธนใช่ฮะใช่ชุมชนมอญเจริญพาส
อ๋อครับ อันนี้ ชัดเจนเลยที่เจริญพาสครั้งสุดท้ายที่ใหญ่ๆก็คือระลอกของสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับ
อันนี้ชัดเจนที่ว่าสามารถค้นประวัติศาสตร์ได้ชัดมาก
ครับ อืมที่มอญที่มอตมะ ก่อการกบฏ นะพม่าเกณฑ์ไปใช้แรงงานอย่างทารุณนะก็เลยหนีมาเมืองไทยคราวนี้มามากกว่า สี่หมื่น คน
ใช่ครับ
โอ้โหครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งใหญ่มาก สี่หมื่น นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ
ค่ะ
เมื่อเกือบสองร้อยปีที่แล้วมา สี่หมื่น คนนะ มาที่กาญจนบุรี นะบางส่วนไปที่ตากไปอุทัยเข้ากรุงเทพไปที่ปทุมธานีนนทบุรีเป็นต้น ก็เลย มอญกลายเป็นประชากรสำคัญของประเทศไทยถึงถึงทุกวันนี้เลยเพราะว่าที่ทั้งหมดเก้าระลอกที่เดินทางมาปัจจุบันน่าจะมีประชากรที่มีเชื้อสายมอญหรือเกี่ยวพันกับมอญไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ล้านคนในประเทศไทย
มีสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทยครับที่มีคนเชื้อสายมอญอยู่
ครับ อืมรวมแล้ว
สามสิบเจ็ดจังหวัดชัดเจน
น่าจะกี่กี่คนประมาณผมว่าไม่ต่ำกว่าสามล้านอ่ะ สามสี่ล้านในในประเทศไทย
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับน่าจะเยอะอยู่แล้วก็ยังอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
โอ้โหนะครับฟังแล้วตื่นเต้นนะฮะว่าชนชาวมอญนี่มาสร้างวัฒนธรรมไทยร่วมกับวัฒนธรรมของไทยเดิมๆด้วยมารวมเป็นวัฒนธรรมถึงปัจจุบันนี้ ครับอย่างที่เราเห็นนะฮะเห็นในภาพประวัติศาสตร์วันนี้ก็ได้เห็นข้อเท็จจริงแล้วและได้มาเห็นว่าคนเชื้อชาติมอญ ได้อนุรักษ์จนกระทั่งทุกวันนี้ยังมีประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมอยู่ประเพณีดั้งเดิมของมอญที่อยู่ในประเทศไทยมีอะไรบ้างครับ
อ่ามี ที่เห็นเด่นๆเลยนะคะที่เอ่อ
ครับ
ยังอยู่ในในชุมชนเช่นประเพณีบวชพระนะคะ
ค่ะบน
ครับ
เอ่อบวชพระนี่นาคจะแต่งหน้าด้วยแล้วก็ขี่ม้าค่ะที่นี่ก็
อืม
ค่ะ
จะดูแตกต่างจาก
ครับ
บวชที่อื่น
อืม
ประเพณีสงกรานต์นะคะปางเนาะประเพณี
ค่ะค่ะ
อ๋อครับ
สงกรานต์นี้ยิ่งใหญ่มากนะคะถือว่าเป็น
อืม
ค่ะ
วันขึ้นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าเอ่อมีประเพณีรำผีมอญยังมีอยู่ไหมคะเออ
ครับ
ลำ
รำผีมอญไม่ใช่ประเพณีแต่เป็นเป็นความเชื่อของกลุ่มชาติพันธุ์ของเรา
ลำพัน
ครับ
ซึ่งเป็นเราเคารพบรรพชนเราด้วยการรำผีแต่รำผีมอญนี้
อืม ครับ
ถ้าไม่เกิดว่าด้วยอาเพศหรือด้วยป่วยไข้ต่างๆก็จะไม่รำกัน
ครับ
ก็กลายเป็นพิธีกรรม
อื
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยประเพณีลอยกระทงค่ะใกล้ๆจะถึงป้าอังลองบอกลักษณะเด่นของลอยกระทงให้ฟังหน่อยค่ะ
ม ลอยกระทง ครับ
ลอยกระทงทำด้วยกระดาษอะกระทงนี้ทำด้วยกระดาษแล้วก็
ครับ
ทำเป็นหมื่นตอนตอนนี้ทำแล้วค่ะ
อ่า
ทำที่อบตก็ทำลอย อ่ากระดาษสีเป็นหมื่น เอา
แล้วก็ลอยจากวัดที่อยู่ทางเหนือแม่น้ำจะลอยก่อนใช่ไหมคะ
ลอย ลอยก่อนลอย
แล้วมันจะไหลลงมาก็จะเหมือนเป็นกระทงสายอะค่ะ
อื
กระทงทรายเขาเรียกกระทงทราย
มครับ โอ้เรียกได้ว่าคนชาวมอญนี่ก็
เขามีกระทง
อนุรักษ์ธรรมชาติอ่ะ
อ่าใช่ค่ะ
ไม่ใช้โฟม
ค่ะ
นะใช้กระดาษซึ่งละลายเปื่อยย่อยสลายได้
ละละ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมดีจัง
ก็จะ ก็ทุกๆปีอะเราจะทำ
ครับ
อ่ากระทงกระดาษเขาเรียกกระทงทราย
ครับ เป็นกระทงสายฮะ
อะไร กระทงทรายค่ะ
ครับแล้วก็ทางมอญนี่ก็แน่นอนประเพณีสงกรานต์เนี่ย
อ่า
โอ้โหคึกคักคึกครื้นมาก
อืม
สงกรานต์แต่ก่อนเขาต้องไปพระประแดงนี้ไม่ต้องนะมาที่นี่ได้เลยมาที่
ไม่จ้ะ ค่ะ
ราชบุรีที่บ้านโป่งมีชุมชนมอญเหมือนกัน
ค่ะ
มีประเพณีใกล้เคียงกันไหมครับ
ใช่ครับ
ก็
ยินดีต้อนรับ
ครับ
นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
ประเพณีที่ใกล้เคียงก็คือการทานข้าวแช่
ค่ะ
อ๋อมีข้าวแช่
มีข้าวแช่
ใช่ข้าวแช่ดับร้อนนะครับซึ่งว่าทุกชุมชนและก็ทุกบ้าน
ครับ อืม ครับ
จะต้องทำข้าวแช่เพื่อไปถวายพระ
อืม
เพื่อบูชาหรือว่าบวงสรวงเทวดาสงกรานต์
ครับในช่วงสงกรานต์ครับ
อันนั้นคือความเชื่อในคติ คติของชาวมอญ
ครับ
แล้ว อ่าแล้วก็เชิญอาจารย์และทุกคนมา
ครับ
ที่พิพิธภัณฑ์จะจะ ทานข้าวแช่ข้าวแช่ฟรี
อ๋อต้องเชิญมาที่พิพิธภัณฑ์
วันที่สิบห้า ก็ใครใครมาใครวันม่วงเนี่ยค่ะ
วัด วัดม่วงเนี่ยนะฮะวัดม่วงนะไปบอกใครต่อใครถามว่าวัดม่วงมายังไงเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามากันได้ทุกคนแล้วมาทานข้าวแช่
จะจะเลี้ยงฟรี ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ฟรีด้วยไม่ต้องเสียสตางค์นะครับ
ฟรีค่ะ ค่ะที่นี่จะเลี้ยง
โอ้โหต้องขอขอบคุณ เอ่อคุณพี่สะอางมากนะครับที่ได้ให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้รวมถึงวิทยากรร่วมของผมทุกคนนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านครับ
อืม ค่ะ